บทสวดพระคาถาเสริมทรัพย์หลวงพ่อปานนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพัคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาาัสสะพุทธะมะอะุตมะโมกุฏายะ พุทธะมะอุณะโมพุทธายพุทธะมะอุณะโมพุทธายวิระทะโยวิระโคนายางวิระหิสาวิระทาสีว like ิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมานะพุทธะสวาโหวิระทะโยวิระโคนายาง วิระหนิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระติโยพุทธัสัะมานีมานะพุทธตัสสวาโหวิระทะโยวิระโคนายังวิระหนิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระติโยพุธัสัะมานีมานะพุทธตัสสวาโห วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระปิถิโยพุทธะมานีมานะพุทธะสวาโหวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิิโยพุทธะมานีมานะพุทธะ สวาโหวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมานะพุทธะสวาโหวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธะมานีมานะพุทธะสวาโหวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมานะพุทธะสวาโหวิระทโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาตา พิโยพุทธะมานีมานะพุทธัสะสวาโห